คลิปนี้ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้เราอยู่กับเกม MiniWorld อีกแล้วนะครับผมคลิปนี้ผมก็ได้ไปเล่นหลังไมค์มานิดนึง งั้นก็ผมจะอธิบายก่อนว่าคลิปนี้มีอะไรบ้าง โอเค อย่างแรกตอนนี้ผมได้ย้าย ให้ฟาร์มไปข้างนอกเรียบร้อย ดูใส่จริงแล้วผมก็ได้แล้วก่อนหน้านั้นผมก็ได้ลงเหมืองไปนิดนึงครับ ผมเพื่อที่จะไปหาแร่เหล็ก ย้ำว่ากับ คุณแฮปปี้เกมเมอร์ซึ่งผมก็ได้เจอเหล็กมากมากจนผมสามารถ ทำอุปกรณ์เหล็กได้แล้วแต่ตอนนี้เหล็กผม เท่าไหร่นะ เอาง่ายๆผมเริ่มทำการ มัน โอเคผมได้ที่ขุดเหล็ก กับลำตอนนี้ และอย่างที่สองผมย้ายฟาร์มออกมาข้างนอกก็น่าจะเห็นกันแล้วนะ ซึ่งเป็นทำเลที่สวยมากๆทำแอ่งน้ำด้าน ทำเล ด้านนอกก็เห็นเป็นอะไรที่สวยมากๆตรงแอ่งน้ำตรงนี้ อุ้ย เดี๋ยวผมทิ้งขยะไว้ในน้ำแล้วกัน ซึ่ง ตอนที่ผมขาดแคลนอยู่อย่างเดียวก็คืออาหาร ถ้ากินปูอัดก็กลัวติดพิษอีก ผมก็เลยคิดว่า เราน่าจะ มาทำ อย่างแรก ผมก็มีแพนด้าเป็นที่เรียบร้อยซึ่ง ผมก็ไม่รู้มันจะขี่ยังไง ซึ่งแบบนี้ผมเปิดออนไลน์เรียบร้อยนะ โอเค
หวังจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำสุดท้ายไม่ได้ผลตอบแทนถูกเชิดเงินลงทุนไป
ซึ่งตอนนี้เราก็ออกไปทำฟาร์ม
เบื้องต้นมีผู้เสียหาย 15 คนครับ รวมมูลค่าความเสียหายกว่า
วัวกันดีกว่า
100ล้านบาท
ทำฟาร์มวัวนะทำฟาร์ม
เยอะมากสำหรับผู้ต้องหาที่ร่วมกระบวนการก็จะ
ตกใจหมด แพนด้าแซม
ทำกันเป็นขบวนการแบ่งหน้าที่ชัดเจนครับระดับผู้สั่งการผู้รับจ้างเปิดบัญชีรับโอนเงินและผู้ที่ทำหน้าที่ถอนเงินที่ผู้เสียหายโอนให้
นี่ แรกมีไผ่ไม่มีอะไรจริงๆ
รวมทั้งหมด 16 คนจับกุมได้แล้ว 3 คนที่เหลืออยู่ระหว่างการติดตามตัว
อู้แต่แครอทเดี๋ยวเราไปปลูกฟาร์มแครอทดีกว่า
ไปดูคดีฆาตกรรมสุดโหดค่ะลูกจ้างชาวไทยใหญ่นะคะใช้มีดฟันคอนายจ้างเสียชีวิตค่ะอยู่ในไร่ข้าวโพดนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยถูกรวบตัวได้ทันควันสาเหตุคือไม่พอใจที่นายจ้างมาตำหนิเรื่องงานตรวจสอบประวัติผู้ก่อเหตุย้อนไปเพิ่งพ้นโทษออกมาได้3
กลับบ้าน
เดือนเองค่ะในคดียาเสพติด ช่วง2 ทุ่มเมื่อวานนี้นะคะตำรวจสภ.พร้าวรับแจ้งว่ามีคนถูกทำร้ายเสียชีวิตอยู่ในไร่ข้าวโพดพื้นที่บ้านป่าหญ้าไทรอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ไปถึงเนี่ยพบศพนางณวงปิติอายุ 51 ปีเป็นเจ้าของไร่
ผมจะปลูกตรงไหนดี
สภาพคือถูกของมีคมฟันที่แก้มด้านซ้ายและท้ายทอยจนลำคอเกือบขาดนะคะ
ปลูกตรง แถวแถว นี้ละกัน
ผู้ก่อเหตุคือในทุนไม่มีนามสกุลอายุ 32 ปีเป็นชาวไทยใหญ่ถูกรวบได้ทันควันนะคะขณะที่กำลังหนีไปหลบอยู่ที่กระท่อมห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ
ตอนนี้เราก็ไปหาอาหารเพิ่มดีกว่า
20 เมตรพร้อมกับยึดอาวุธมีดที่ใช้ในการก่อเหตุ นายทุนบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขากำลังทำงานอยู่ในไร่กับนางณแล้วก็สามีของนางณ
ฮะ
นายสามีเนี่ยขอตัวกลับบ้านไปก่อน
เก็บคอกไก่
ระหว่างนั้นเขาก็ทำงานอยู่กับนางณ อ้างว่าถูกนางณตำหนิเรื่องการทำงานก็เลยมีปากเสียงโต้เถียงกันด้วยความโมโหก็เลยคว้าไม้พร้าฟันไป 2ครั้งจนผู้ตายเสียชีวิตระหว่างที่ตำรวจกำลังสอบปากคำอยู่ปรากฏว่า
อ๋อ ของไก่นี่เอง อย่างแรกตอนนี้ไม้ผมค่อนข้างขาดแคลน ระหว่างนี้ผมไป
เกิดอาการปวดท้องอย่างรุนแรงค่ะตำรวจก็เลยต้องเร่งส่งตัวไปยังโรงพยาบาลเบื้องต้นอายัดตัวไว้ก่อนนะคะพร้อมแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น
อย่างแรกผมต้องหาอาหารเพราะผมใกล้ตาย
ดำเนินคดีตามกฎหมาย ตรวจสอบประวัติของนายทุนพบว่าเพิ่งจะพ้นโทษออกมาจากเรือนจำในคดียาเสพติดได้เพียง3 เดือนเท่านั้นก่อนจะมาทำงานกับผู้เสียชีวิตและก่อเหตุอุกอาจขึ้นค่ะ
ต้องไปที่
ข่าวต่อไปเป็นการทำร้ายร่างกายที่มีผู้หญิงตกเป็นเหยื่ออีกแล้วนะคะผู้เสียหายรายนี้เป็นหญิงอายุ
เกาะหนึ่ง
23 ปีมาร้องทุกข์กับสื่อมวลชนเลยค่ะว่าถูกอดีตสมาชิกสภาเทศบาลเมืองกระบี่ที่คบหากันมาได้
แรกผมไปเกาะตรงนู้นก่อนมันมีอ้อยอยู่
9 เดือนทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บ
กินประทังชีวิตได้
แต่พอเธอไปแจ้งความปรากฏว่าเธอถูกฝ่ายชายตามรังควานมาข่มขู่จึงเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมค่ะ
เรียกนางไปทำลายร่างกาย
มันเพิ่มแค่นิดเดียวเอง
ว่า
มีการท้าทายด้วยนะคะว่าแจ้งความได้เลยนี่เป็นบทสนทนาทางโทรศัพท์ระหว่างหญิงอายุ 23 ปีกับอดีตสมาชิกสภาเทศบาลเมืองกระบี่อายุ 51 ปีนะคะทั้งคู่คบหากันมาได้นาน
อาหาร
9 เดือนค่ะโดยฝ่ายหญิงระบุว่าถูกฝ่ายชายทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บหลายครั้งครั้งล่าสุดเมื่อวันที่
อะไรก็ได้ ผมกินปลาดีกว่า
19 กรกฎาคมที่ผ่านมาผู้เสียหายถูกทุบตีตามร่างกายและใบหน้าหลายจุด
ปลาผมก็ค่อนข้างเยอะ
สาเหตุเกิดจากฝ่ายชายนำโทรศัพท์ไปตรวจสอบข้อความที่ผู้เสียหายสนทนากับเพื่อนและแฟนเก่า หลังเกิดเหตุเธอก็ไปแจ้งความที่สภ.
ผมกลัวดาบเหล็กพังมากเลย
บึงกลุ่มแล้วนะคะแต่ปรากฏว่าคู่กรณียังตามมาข่มขู่จนเธอต้องตัดสินใจนำเรื่องมาร้องทุกข์กับสื่อมวลชน
หวงดาบเหล็กมาก
เพราะฝ่ายชายอ้างว่าสามารถเจรจากับตำรวจได้ทำให้เธอเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมค่ะ
แค่อยากให้ผมหิวตายซะก่อน มีอ้อยอยู่ในน้ำด้วย
เหมือนกับเขาลองไปโทรศัพท์หนูเอาโทรศัพท์หนูไปเช็คในไลน์
มีแซมแน่เลย
แล้วก็เหมือนกับเขาดื่มด้วยค่ะพอเขาดื่มแล้วเขาจะเกิดอาการแบบ เขาแบบ
ตอนนี้ผมต้องรีบกลับบ้านก่อนที่ผมจะตายหรือหิวตาย
เหมือนกับเป็นบ้า แล้วก็เขา จะย้อนไปเอาแชทเก่าๆเหมือนพอเขาไปเจอแชทเหมือนกับ แชทที่หนูเคยคุยกับเพื่อนเรื่องแฟนเก่าเลยค่ะทั้งๆที่มันเป็นแชทเมื่อปี2 ปีที่แล้วค่ะแล้วก็พอเขาเจอเขาก็ไม่ถามอะไรหนูเลยค่ะเขาก็ทำร้ายร่างกายหนู
เรานำเสนอข่าวมาอย่างต่อเนื่องนะครับเหตุการณ์อุกอาจกลุ่มวัยรุ่นในจังหวัดนนทบุรียกพวกตีกันปาระเบิดปิงปองชักปืนยิงใส่กันก่อนหน้านี้ตำรวจจับกลุ่มได้2แก๊ง20
โอเค ตอนนี้ผมก็มี
กว่าคนครับล่าสุดตอนนี้จับกลุ่มแก๊งสุดท้ายที่ร่วมก่อเหตุได้แล้วครับ
ปลาสดกินแล้ว
หลังจากที่มีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะครับออกมายกพวกตีกันแล้วก็ฝ่าฝืนเคอร์ฟิวด้วย
ในนี้ปะ ในนี้จริงด้วย
แก๊งนครทองพาร์ควิวแก๊งนี้เป็นวัยรุ่นในพื้นที่บางบัวทอง
เอาว่าจาก part ที่แล้วจำได้ไหมฮะที่ผมไปเจอเหมืองอ่ะ
ยกพวกไปถล่มวัยรุ่นแก๊งหลังบางซึ่งเป็นวัยรุ่นย่านบางใหญ่ก็คนละพื้นที่กันครับ
โอเค ผมมี
ก็ปาระเบิดใส่กัน
ปลาสดกินเรียบร้อย
ชักปืนยิงใส่กันด้วยอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายจุดเกิดเหตุที่จุดหลินปองตรงนี้เนี่ยคือหน้าห้างสรรพสินค้าเดอะสแควร์บางใหญ่ โดยมีแก๊งชอรุ่งเรือง6 เป็นคนที่ระเบิดให้กับแก๊งนครทองพาร์ควิวเมื่อวานนี้ตำรวจไปจับกุมสมาชิกของแก๊งนครทองพาร์ควิวได้11คนและแก๊งชอรุ่งเรือง6อีก12คนพร้อมระเบิดปิงปองและก็ปืนไทยประดิษฐ์นะครับ
เสียงไอ้ตัวด้านล่างแน่ๆเลย เริ่มมืดละ
มาวันนี้ครับตำรวจได้แถลงจับกุมแก๊งหลังบางนี่แก๊งที่ 3 แล้วนะครับเป็นแก๊งสุดท้ายครับที่ร่วมก่อเหตุในคืนนั้น
เดี๋ยวผมไปแนะนำบ้านแซมก่อนดีกว่า นี่บ้านแซมอยู่นี่
เป็นเยาวชนทั้งหมด9คนพร้อมของกลางเป็นระเบิดปิงปองปืนปากกาและรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในคืนก่อเหตุประมาณ 10คัน
บ้านโคตรเละเลย แต่บ้านเขามอนเยอะ งั้น
ทางพลตำรวจโท
เราไปกันก่อนดีกว่า
อำพลวรพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ก็ได้กล่าวเตือนสติวัยรุ่นนะครับว่า
พอดีตอนผมเล่นอัด หลังไมค์ผม
ตอนนี้ทุกคนเข้าใจดีว่าเกิดวิกฤตโควิด
ไม่อัดนะ
-19 ถ้าช่วยอะไรไม่ได้อย่างน้อยก็ไม่ควรมาสร้างปัญหาเพิ่มครับ
ตั้งใจอ่ะไม่ได้อยากอัด
เหตุการณ์ต่อไปก็อยากให้จับคนร้ายได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าช่วงโควิด
ตอนนี้ใกล้มืดแล้ว
-19 ทำมาหากินก็ลำบากอยู่แล้วยังไม่วายมีหัวขโมยมาขโมยของอีกค่ะมีคลิปจากกล้องวงจรปิดนะคะเป็นคนร้ายมาขโมยอาหารทะเลแห้งในตลาดมหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร
เอ้ยไม่ใช่ฟรีไฟ เอ้ยเข้าบ้าน
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่ในตลาดมหาชัยเมืองใหม่จับภาพคนร้าย้เป็นชายนะคะใส่เสื้อสีดำปีนรั้ว
ซึ่งตอนนี เราก็ อยู่กันมา 9
ผู้ชายก็เคาะตลาดเข้ามาแล้วก็จะมีผู้หญิงรูปร่างท้วมสวมเสื้อสีฟ้าดำ
โอเคมืดแล้วรีบนอน
ปรีเข้ามาสมทบค่ะกล้องอีกมุมนึงคุณผู้ชมคะจะเห็นว่าพอผู้ชายเนี่ยปีนเข้ามาแล้วเขาก็เคาะ ไปด้านล่างขึ้นมา จากนั้นก็ไปปลดชายผ้าด้านบนเอื้อมมือค่ะเนี่ยคุณผู้ชมคะไปโกยอาหารทะเลแห้งใส่ถุง แล้วก็มีหญิงสาวอีกคนนึงเดินเข้ามาสมทบ
เราไปหาปลากัน ต่อดีกว่า
ทำตัวออกแบบนี้เนี่ยหลายรอบมากเลยซึ่งเจ้าของคลิปโพสต์บรรยายบอกว่าเดินหยิบกันชิลไม่กลัวกล้องเลย และก็อยากจะให้ใครที่พอมีเบาะแสเนี่ย
แถวนี้มีปลาเยอะ
แจ้งมาหน่อยนะคะ เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งเศษๆของวันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมาทีมข่าวของเราไปพบเจ้าของร้านคือนายมานิตผู้มีบอกว่าของที่คนร้ายขโมยไปน่าจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาทนะคะปีก่อนเคยเจอเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ขโมยเยอะขนาดนี้
อะไรอ่ะ อ๋อ
ก็แจ้งความไปแล้วนะคะยังจับคนร้ายไม่ได้อยากจะวอนให้คนร้ายว่าอย่ามาเบียดเบียนกันเลยตอนนี้ทุกคนก็แย่อยู่แล้วปิดเคอร์ฟิวร้านก็เปิดขายได้เพียงแค่ครึ่งวันก็ต้องปิดแล้วค่ะ
แล้วผมค่อนข้างไร้ประโยชน์ เดี๋ยว เดี๋ยวลืมไป
ช่วงหน้าค่ะเรากลับมาเปิดภาพนาทีชีวิตค่ะขณะที่เจ้าหน้าที่ถูกปลาฉลามผิวปากกัดขาเป็นแผลฉกรรจ์ขณะที่กำลังช่วยกันผลักดันฉลามลงสู่ท้องทะเลลึกสักครู่กลับมาติดตามกันค่ะ
นี่เปิดคลิปก็เกือบตายเลยนะเนี่ย
เพราะเชื้อโรคที่อยู่ภายนอกก็แพร่กระจายมาในบ้านของคุณได้ทุกที่ ช่วยปกป้องได้เสมอด้วยเดตตอลสเปรย์ใช้ง่ายฆ่าเชื้อโรคได้หมดทุก
เนี่ยไอปลามันจับยากเหลือเกิน
ป้องได้เสมอทุกที่เพื่อครอบครัวที่คุณรักด้วยเดตตอล
ศุกร์ที่ 23 กรกฎาคมนี้เวลา 11:30 น.ถึง
เดี๋ยวเหลือไว้
11:45 น.
เดี๋ยวปลาก็เกิดฮะเชื่อเถอะ
พาไปรู้จักกับภาษีหอบหวานที่จะมาช่วยลดปัญหาสุขภาพของคนไทยและไปดูการรักษาตัวที่บ้านหรือ
เด็ด นาย โอเค
Home Isolation ของผู้ป่วยโควิด -19 ติดตามได้ใน
ตอนนี้เราก็ได้อาหารแล้ว
ไทยพารวยค่ะ
เกิดมาชีวิตหนึ่ง ถ้าทดแทนคุณแผ่นดินไม่ได้ จะอาศัยอยู่ไปทำไม
อีกครั้ง กับศรัทธาที่เต็มเปี่ยม
ถึงแม้ว่ากฎหมาย
โฆษณาหนังเรื่องอะไรเนี่ย
อาจจะไม่ยุติธรรม แต่กฎแห่งกรรม
อู้
ยุติธรรมเสมอ
อีกครั้งกับความบู๊ระห่ำแบบเต็มพิกัด
งานฆ่าพระมันบาปนะโยม
มอนอยู่ไหน มอนอยู่ไหน มีมอนหรือเปล่า เดี๋ยวสันหลังหมกด้วย กระเป๋าผมเต็ม
ข้ามากับพระ เริ่มพุธที่ 28 กรกฎาคมนี้เวลา 2 ทุ่มครึ่ง
ผม ปาลูกหินลงในนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ฟาร์มแครอทตรงนี้ฟาร์มแครอท
เวลา 18 นาฬิกา ที่ 31 กรกฎาคม เรื่องจริง
ตอนนี้ผม craft อะไรได้บ้าง craft ขนมปังได้
ชีวิตณถ้ำหลวง 13 เคสนางนอน
ขับไปก่อนเลย
ที่ช่อง 7 HD
แล้วก็เผาปลาต่อ
เตรียมพบกับรสชาติไทยซันเดย์ทุกวันอาทิตย์กับรสชาติไทยในรูปแบบสบายๆ ที่เราจะหนีจากสตรีทฟู้ดแต่ไปหาความสบาย
เดี๋ยวผมคราฟไม้แป๊บ
เช็คอินเข้ารีสอร์ทโรงแรมหลากหลายระดับพร้อมกับหาของอร่อยในพื้นที่ อร่อยในรสชาติไทย ใครได้ชิมก็หลง ทุ่มเทใจ
โอเค
สล ด้วยฝีมือคนไทย
เผาปลา
กลิ่นปรุงฟุ้งกระจาย เหมือนบรรยายที่นอน
ตอนนี้มีขยะในตัวเยอะมาก
ทำให้น้ำลายสอ พอได้กินก็ยิ้มก็ชื่นใจ เพื่อนำแรงบันดาลใจกลับมาให้เชฟรุ่นใหญ่เชฟมืออาชีพนั้นแข่งขันรังสรรค์อาหารกันด้วยความหลากหลาย
นี่อะไร
อย่าลืมนะครับ เฉพาะเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้น สุขใจ
อ๋อ
รสชาติแบบไทยไม่มีใคร
โอเคดินเรายังไม่ได้ใช้
ทุกวันอาทิตย์ 17 นาฬิกาทางช่อง 7 HD กด
ได้ปลาสด
35
เอาปลากลับคืนมา โอเคได้ปลาย่าง เราเสียดายปลาย่าง
คุณผู้ชมคะระยะนี้เป็นช่วงที่น้ำทะเลลดต่ำสุดในรอบปีนะคะเจ้าหน้าที่ที่จังหวัดจันทบุรีเองก็ต้องรีบต้อนปลาฉลามหัวบาตร3ตัวที่อนุบาลไว้ลงสู่ทะเลน้ำลึกค่ะแต่ว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติการมีเจ้าหน้าที่นั่งลงไปถูกปลาฉลามหักขาจนเป็นแผลฉกรรจ์เลยนะคะไปดูภาพนาทีเกิดเหตุค่ะ
ทำขนมปังดีกว่า เต็ม เนี่ยผมรำคาญมากเลยมอนอยู่ไหนกัน มอนอยู่ใต้บ้านเนี่ยเสียงนั่น โอเค อันนี้ของที่อันนี้มันเอาไว้ทำปูอัดได้แต่ ติดพิษแทบทุกรอบเลย รำคาญเสียงแมงมุมมาก
การเกิดขึ้น 9 นาฬิกาวันนี้ค่ะที่หน่วยสาธิตการเลี้ยงสัตว์น้ำภายในอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดจันทบุรีเจ้าหน้าที่
บอกเลยเสียงแมงมุมในเกมนี้มันเสียงที่น่ารำคาญมากที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา
4 คนช่วยกันต้อนปลาฉลามหัวบาดขนาดลำตัวยาว 2 เมตรจำนวน
ว่าไงแพนด้า
3 ตัวน้ำหนักแต่ละตัวก็กว่า 400 กิโลกรัม
จะว่าไปแล้วบ้านคุณเซมก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ซึ่งเป็นปลาฉลามที่อนุบาลไว้ย้ายไปยังบ่อที่มีน้ำทะเลลึกกว่านะคะแต่ว่าขณะที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ก็มีปลาฉลามตัวหนึ่งฉกกัดที่ขาขวาของนายบุญเติมสิงห์สุรัตน์อายุ
บ้านคุณเซมสวยเหมือนกันนะ ของเราผมก็ทำดีดูดีนะ
55 ปีก็คือท่านนี้นะคะที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ใส่เสื้อสีชมพูค่ะ
แต่พูดถึงว่าจะรอดไหม
ว่ายเป็นแผลฉกรรจ์เลยนะคะสันนิษฐานว่าปลาฉลามเนี่ยอาจจะตกใจประกอบกับผู้บาดเจ็บนั่งทับไปที่หัวปลาฉลามพอดี
ไม่รู้ เดี๋ยวผมน่าสร้างทางเชื่อมดีกว่า
ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าเหตุการณ์นี้ทำให้ทุกคนต้องรีบขึ้นจากทะเลเลยค่ะแล้วใช้วิธีการอื่นในการต้อนปลาฉลามแทนเพื่อความปลอดภัยและยอมรับส่วนหนึ่งมาจากความประมาทคิดว่าปลาฉลามคุ้นเคยกับเจ้าหน้าที่เพราะเลี้ยงอนุบาลมานานแล้วขณะที่นักวิชาการประมงชำนาญการศูนย์เคลื่อนย้ายปลาฉลามเปิดเผยว่าสาเหตุที่ต้องเคลื่อนย้ายปลาฉลามทั้ง3ตัวเนื่องจากวันที่
ต้องการขนสีขาว
25 กรกฎาคมนี้น้ำทะเลนั้นจะลดต่ำสุดในรอบปีนะคะก็คือเหิลือประมาณ
เดี๋ยว อ๋อ จ้มผิดอัน
10 เซนติเมตรเท่านั้นซึ่งปลาฉลามจะไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ทางศูนย์จึงทำอุโมงค์เส้นทาง เชื่อมต่อระหว่างกระชังปลาไปยังทะเลที่มีระดับน้ำลึกกว่า ส่วนอาการของนายบุญเติมขณะนี้แพทย์ยังอยู่ระหว่างเย็บแผลและเฝ้าระวังการติดเชื้อ
ไม่เป็นไรไม้เราเยอะ
และติดตามอาการอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ คุณผู้ชมคะมีชายคนหนึ่งขับรถพาภรรยาแล้วก็ลูกอายุ4 ขวบจากเชียงรายจะไปที่เชียงใหม่แต่ว่าระหว่างทางชายคนดังกล่าวเกิดอาการหลับในนะคะทำให้รถเนี่ยเสียหลักไปพุ่งชนพ่อค้าขายส้มตำเสียชีวิตค่ะ
ที่ขุดพัง ที่ขุดอยู่นี่
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะริมถนนทางหลวงสาย 118 เชียงรายเชียงใหม่จับภาพนะคุณผู้ชมรถเก๋งสีบรอนทองเสียหลักตกไหลทางแล้วไปพุ่งชนกับเต็นท์ขายส้มตำอยู่ริมถนนข้าวของในร้านเนี่ยพังกระจายและรถคันดังกล่าวยังไปชนกับรถกระบะอีกหนึ่งคันด้วยหลังเกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่ได้ไปตรวจสอบพบว่ามีนางอินตานนทมาอายุ61
แล้วก็คือ อ๋อบันได อยู่นี่
ปีเป็นพ่อค้าขายส้มตำถูกรถชนเสียชีวิตคาที่ส่วนคนที่อยู่ในรถเก๋งก็จะมีสามีภรรยาแล้วก็ลูกชายอายุ4 ขวบบาดเจ็บนะคะจากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็จากการสอบสวนในเบื้องต้นเนี่ยทราบว่ารถเก๋งคันดังกล่าวขับมาจากจังหวัดเชียงรายมุ่งหน้าไปที่จังหวัดเชียงใหม่สาเหตุที่ตกไหลทางคาดว่าคนขับหลับในค่ะ
คุณผู้ชมครับนับถอยหลังอีกไม่ถึง 2 ชั่วโมง ก็จะมีพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วนะครับ เป็นการจัดงานในรูปแบบ New Normal ย้ำว่าต้องปลอดภัยจากโควิด -19 ให้มากที่สุดครับ หัวหน้าเลขาธิการคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นบอกว่าเจ้าหน้าที่ระดับคณะรัฐมนตรี
โอเคย้ำว่าบ้านชั่วคราวนะบ้านแซม
70 คนจาก 15 ประเทศจะเดินทางเยือนญี่ปุ่นเพื่อชมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกโตเกียวเกม
โอเค
2020 ซึ่งรวมถึงประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองฝรั่งเศส
รำคาญเสียงแมงมุมมากเลย
และนายจิลไบเดนสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐอเมริกาด้วย
มันอยู่ไหน
และยังอาจเดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่องจนนาทีสุดท้าย ด้านประธานคณะกรรมการโอลิมปิกสากลได้เข้าพบสมเด็จพระจักรพรรดิฮารุฮิโตะของญี่ปุ่น และให้ความมั่นใจว่าทางผู้จัดงานโอลิมปิกญี่ปุ่น
เริ่มมืดแล้วเอ้ย
ความกีฬา
ที่ ฝนตก
มีการท่องเที่ยวก็เป็นการแข่งขัน นี้ ต้องทำ การ ทางสภาพนะครับกีฬา
ถ้าคุณแซมคลิปนี้อยู่ก็
ส่วน
โอเคบ้านคุณปลอดภัยแล้วนะถ้าคุณ ปลอดภัยมากๆ ปลอดภัยมากเลย
ครับ
ที่เวลานอนก็ระวังปิดหน่อยละกัน
ภาคที่ และเรา ว่ากีฬา เพื่อโควิด -19 สำหรับนี้มี
จะขอทำที่กว้างกว่านี้แป๊บ
และ
ค่ะขอบคุณค่ะ ด้วยก็คือนะคะทางของนี้มีบันทึกป้ายทางของ ค่ะ ได้นะคะ ไม่ แต่ไม่ใช่
เมื่อกี้อาจจะเงียบนิดหน่อย โอเค ตอนนี้ก็มา10 วันแล้วนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ถ้าอยากดูคลิปอื่นผมก็ตามนี้เลยครับข้างบนนี้เลยโอเค อย่าหาว่าผมทารุณกรรมสัตว์นะ เอาบันไดไปเผาดีกว่า โอเค บ๊ายบาย